สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่จวนอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จวนมีเคล็ดลับดีๆ มาแชร์ให้ฟังค่ะ ว่าพี่จวนลดน้ำหนักได้ยังไง เก้า กิโลกรัมภายใน สาม เดือน โดยที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ พี่จวนก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าถ้านอนหลับเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้โกรทฮอร์โมนทำงานได้ดีขึ้น และโกรทฮอร์โมนตัวนี้นะคะ จะไปช่วยเร่งการเผาผลาญและทำให้เราน้ำหนักลงได้เร็วขึ้นนะคะ และโกรทฮอร์โมนยังช่วยทำให้เราหน้าเด็กลงด้วยค่ะ ข้อสองนะคะ พี่จวนก็จะเลือกทานอาหารที่มันดีต่อร่างกายเรานะคะ ก็คือว่างดของผัดของทอดของมัน แล้วก็กะทิลงนะคะ แล้วก็จะเน้นทานเป็นโปรตีน เป็นผัก แล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตลงนะคะ และที่สำคัญพี่จวนไม่อดสักมื้อนะคะ กินให้ครบทั้งสามมื้อนะคะ เพราะว่าถ้าเราอดมื้อใดมื้อหนึ่งไปนะคะ มันก็จะทำให้ อ่า เราจะหิวในมื้อถัดไปหรือในเวลาถัดไปได้ แล้วทำให้เรากินเยอะขึ้นนะคะ ฉะนั้นเคล็ดลับเลยคือว่าห้ามอดมื้อใดมื้อหนึ่งนะคะ ข้อสามนะคะ พี่จวนก็จะดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ จากปกติพี่จวนดื่มวันละลิตรถึงสองลิตร พี่จวนก็ดื่มเพิ่มนะคะ เพิ่มเป็นวันละสามถึงสี่ลิตรนะคะ แล้วเคล็ดลับที่สำคัญ พี่จวนผสมชาเขียวลงไปในน้ำดื่มด้วยค่ะ ทำให้ อ่า เบิร์นยิ่งขึ้น ทำให้เร่งการเผาผลาญยิ่งขึ้นนะคะ ชาเขียวนี่ช่วยเร่งการเผาผลาญได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนถ้าใครนะคะที่ไม่สะดวกที่จะดื่มชาเขียวนะคะ พี่จวนขอแนะนำนะคะ ลองหันมาดื่มกาแฟดำดูนะคะ โดยที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีม ไม่ใส่นมเลยนะคะ ลองมาดื่มดูนะคะ แล้วถ้าใครทำตามพี่จวนแล้วได้ผลยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ พี่จวนอยากให้ทุกคนลดน้ำหนักได้นะคะ พี่จวนเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะ